ลืมกดถ่ายพี่น้อง เมืองสาวพิกุลไปเก็บมาหัน งามมากค่ะเมืองจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ละต้นนี่คืองามมากแล้วก็อ่อนมากเนาะค่ะเมืองเสียไข่เมืองเด้อจ้ะ พุ่นน่ะ ป๊าด มาทางนี้ค่ะมาทางนี้ พุ่นน่ะ เสียงหักเปาะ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 เลยเนาะค่ะ โอ้ยงามมากงามมาก นี่จ้ะเมืองดอกนี่ พุ่นน่ะ กรอบมากๆเนาะค่ะพุ่นน่ะ คะน้าประเทศอังกฤษเด้อจ้านี่ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้คนมาพ้อกับสาวพิกุลคนเก่าคนเดิมจ้า มื้อนี้สาวพิกุลสิพาพ่อแม่พี่น้องมาตัดดอกคะน้าหรือว่ามาตัดผักคะน้ากันเด้อจ้าพี่น้องจ้า ไปรับชมภาพบรรยากาศได้เลยจ้า เมืองจ้าพี่น้องจ้าทางหน้านั่นก็คือป่าคะน้าทำไมดอกเพิ่นบานหมดแล้วพี่น้องเข้ามาสาโพดเนาะค่ะคันแม่ที่นาบ่บอกก็คือสิบ่ได้มาพี่น้องจ้าเมืองจ้า ดอกเพิ่นบานโอ้โหพี่เวเฮาก็เอาแต่ที่เฮาเอาได้เนาะจ้าพี่น้องจ้าเราไปตัดกันเลยนะจ้า พี่น้องตัดเลยจ้ะ ตัดเอาแต่ดอกงามๆนะจ้ะ อุ้ยงามคักงามแน่พี่น้องดอกเพิ่น อุ้ยสะออนสะออนสะออนนะ สุดยอดสุดยอด ตัดเอาไปลวกไปต้มไปแกงพี่น้อง มักแบบไหนก็กินแบบนั้นแหละจ้ะ พอเขาตัดดอกเพิ่นออกแล้ว เพิ่นยอดเพิ่นก็สิแทงขึ้นมาใหม่เนาะค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้นี่นกกินไปหมดแล้วจ้ะนี่นกกินไปหมดแล้ว นี่คือแขนงเพิ่นที่จะแตกออกมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะกำลังงามเลยจ้ะอีกอาทิตย์สองอาทิตย์เฮาก็มาตัดได้เนาะจ้ะนี่มึง งามมากกรอบมากเนาะค่ะตัดค่ะพี่น้องค่ะงามมากพี่น้องจ้าดู งามมากมากเลยนี่อีกอันหนึ่งโอ้ย สะออนสะออน โอ้ สุดยอดเมืองพี่น้อง งามค่ะงามแนวโอ้ย สะออนสะออน อ่อนอัวรั่วพี่น้องจ้ามาโอ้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  โอ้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 สะออนสะออน โอ้ นี่จ้ะ งามมากๆเลยข้างหลังก็มีพี่น้อง เอาถุงมาใส่บักไงจ้ะ น้องมึง โอ้โห มึงค่ะ สุดยอด คุณน่ะตัดแป๊บเดียวได้กำเบลเลอร์เบล่าเลย พี่น้องเบิ่งอันนี้จ้ะเบิ่งอันนี้ โอ้ สะออนมันตัดมันยาวๆนี่แหละ นะ ฟาดเถอะฟาดเถอะฟาดเถอะ ว้าว นะ สุดยอด สุดยอดละแกเอ้ย โอ้ มีแต่ปลาเพิ่นได้พี่น้องเมืองดอกเพิ่นอุ้ยเอาไปลวกกินกำลังแซ่บนะ งามคักพี่น้องโอ้ยงามหลายคัก โอ้ยตัดเอาตัดเอา นี่จ้ะ โอ้โอ้ใหม่ มึงพี่น้องอุ้ยงามงามงาม มึงพี่น้องอ่อนหยวบหยวบพวนอ่ะ อุ้ยเนาะ อีพ่ออีแม่ข่อยอะไรจะงามปานนี้ อุ้ย สะอ่อนสะอ่อน นะ นี่คือป่าคะน้าเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งจ้ะ พุ้นน่ะพี่น้อง งามคักงามแน่จ้ะ งามอีหลีอีหลอ ปื๊ด ป่าใหญ่มากๆ พี่น้องเบิ่ง เอา ลืมกดถ่ายพี่น้อง เบิ่งสาวพิกุลไปเก็บมาหั่น งามมากค่ะเบิ่ง สุดยอด โอ้ย ล้นป่าพี่น้อง เบิ่งเอาไปลวกกินนี่คือสุดยอดจริงๆ เด้อค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง ดอกนี่ งามมาก เบิ่งจ้ะนี่ สุดยอด ใกล้ๆ กันนี่แม่นหมดพี่น้อง เลือกเอาจ้ะ เลือกเอาหมด โอ้ย โถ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  เบิ่งจ้ะพี่น้องจ๋า แต่ละต้นนี่คืองามมากแล้วก็อ่อนมากเนาะค่ะ เบิ่งเสียให้เบิ่งเด้อจ้ะ พุ้นน่ะ ป๊าด มาทางนี้ค่ะ มาทางนี้ พุ้นน่ะ เสียงหักเปาะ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 เลยเนาะค่ะ โอ้ย งามมาก งามมาก นี่จ้ะ เบิ่งดอกนี่ พุ้นน่ะ กรอบมากๆ เนาะค่ะ พุ้นน่ะ คะน้าประเทศอังกฤษเด้อจ้ะนี่ จ้า พี่น้องจ๋า จังใดคลิปนี้สาวพิกุลก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า เพราะว่าสาวพิกุลได้หลายแล้ว กำลังสิกลับบ้านเนาะค่ะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ